แนะนำวิธีเลือกโน้ตบุ๊กสำหรับนักเรียนนักศึกษาราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท หลังจากที่ออยได้รีวิวโน้ตบุ๊กไปหลายรุ่นมากๆแล้ว วันนี้ออยจะมาแชร์ Tip and Trick สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังหาโน้ตบุ๊กอยู่ เอาไว้สำหรับใช้เรียนใช้ทำงานเอกสารไม่ได้ใช้งานหนักมากมายอะไรขนาดนั้น แล้วก็เน้นคุ้มค่าราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท เพราะพักหลังออยใช้โน้ตบุ๊กทำงานเอกสารอยู่ตลอดเหมือนกัน เอาไว้เขียนสคริปต์เอาไว้จดประชุม ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการเลือกโน้ตบุ๊กของออยว่าออยเลือกยังไงบ้าง คลิปนี้สนับสนุนโดย ASUS Vivobook สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้ออยใช้เป็นประจำเลยนะคะ รีวิวไปก็หลายรอบแล้ว ออยว่าเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับสายทำงานโดยแท้เลย ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างค่ะทำไมถึงว่ายังไงออยพิจารณาจากอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่ต้องดูก็คือเรื่องของดีไซน์และน้ำหนักค่ะ เพราะว่าสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่ต้องพกโน้ตบุ๊กไปโรงเรียนไปมหาลัยออยว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด เราต้องพกออกไปนอกสถานที่ทุกวันถือไปถือมาไปร้านกาแฟไปหอเพื่อน ออยแนะนำเป็นรุ่นที่บางและเบาค่ะ อย่างออยเนี่ยจะชอบน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เพราะว่าถ้าหนักกว่านี้ออยจะรู้สึกว่าหนักเกินไปแล้วค่ะ ขนาดหน้าจอสัก สิบสี่ สิบห้า นิ้วก็พอเอาไว้พกพาสะดวกนะคะ แล้วแต่คนชอบ อย่างออยเนี่ยจะชอบประมาณสัก สิบสี่ นิ้ว เพราะว่าออยจะไม่ชอบพกกระเป๋าคอมแยกนะคะ จะชอบแบบใส่ย่ามใส่กระเป๋าถือของออยเลย ไม่ต้องมีกระเป๋าหลายใบค่ะ อย่างรุ่นนี้หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมก็ใส่กระเป๋าได้พอดีเลย ส่วนสีสันและดีไซน์นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ออยแนะนำให้เลือกรุ่นที่มีสีสันและดีไซน์ให้เลือกเยอะ เพราะว่าเราจะต้องเอาคอมออกไปข้างนอกไปเจอคนเยอะแยะนะคะ ถ้าเกิดเรามีสีสันที่สวยดีไซน์เก๋ๆเนี่ยก็จะดูเท่กว่าเพื่อนใช่ไหมคะ ซึ่งรุ่นนี้ที่ออยเลือกมาเนี่ยนอกจากจะมีสีสันให้เลือกเยอะแล้ว คีย์บอร์ดยังกว้างด้วยค่ะ แถมคีย์บอร์ดมีไฟด้วยนะคะ กดสะดวกมากๆเลย เหมาะกับการพิมพ์งานถนัดมือค่ะ ต่อไปมาดูที่สเปคกันบ้างนะคะสำหรับการใช้งานทั่วไปทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตธรรมดาไม่ได้เอาไปตัดต่อหรือว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ย ซี พี ยู สำหรับของ Intel ออยแนะนำเป็น Pentium Core ไอ สาม Core ไอ ห้า ก็พอแล้ว ราคาแล้วก็ความแรงก็จะตามลำดับไปเลยค่ะ ส่วนถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยออยแนะนำเป็น Ryzen สาม หรือว่า Ryzen ห้า นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเวลาออยเลือกเนี่ยอาจจะชอบเลือกเป็น Core ไอ ห้า กับ Ryzen ห้า นะคะ เพราะว่ามันยังสามารถทำงาน multitasking ได้แล้วก็รู้สึกอุ่นใจกว่า เผื่อว่าบางทีอาจารย์มีสั่งงานให้ตัดต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำได้อยู่ แต่อาจจะต้องประมวลผลนานนิดนึง ทำนานๆครั้งก็ได้อยู่ค่ะอ๋อแล้วก็รหัสต่อท้ายนะคะอาจจะแนะนำเป็นรหัส U เพราะว่าจะเป็นรุ่นประหยัดพลังงานแล้วก็น้ำหนักเบา ซึ่งตัว Vivobook ที่ออยเลือกมาเนี่ยก็จะมีทั้ง Ryzen ห้า แล้วก็ Ryzen เจ็ด ให้เลือกเลยค่ะ อย่างตัวนี้ที่ออยเลือกมาก็เป็น Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ยู นะคะ ส่วน RAM และ ROM RAM แนะนำเป็น แปด กิกะไบต์ขึ้นไป ต่ำกว่านี้ออยว่าเวลาอ่านเขียนข้อมูลมันจะช้าไปแล้ว ยิ่งเวลาเราทำ research เราต้องเปิดแท็บหลายๆแท็บใช่ไหม ตัว RAM เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวที่เรากำลังใช้อยู่ ถ้า RAM เยอะเราก็สามารถเปิดแท็บได้หลาย ๆ อันพร้อมกัน แต่ถ้า RAM น้อยเวลาที่เรากลับไปเปิดแท็บที่เราเปิดทิ้งไว้ทุกครั้งมันจะต้องเริ่มโหลดใหม่ทำให้ช้า แล้วก็อาจจะค้างไม่สะดวกค่ะ ต่อไปเป็น ROM หรือว่าพื้นที่เก็บข้อมูลในตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้สำคัญแล้วออยก็อยากจะเน้นเลยก็คือแนะนำให้เลือกเป็นทั้งแบบที่มี เอช ดี ดี แล้วก็ เอส เอส ดี ด้วย ซึ่ง เอส เอส ดี เนี่ยก็จะอ่านเขียนข้อมูลได้เร็วกว่ามากสำหรับน้องๆนักศึกษาที่อาจจะเก็บข้อมูลไม่ได้เยอะเท่าไหร่ทำงานเอกสารเนี่ยออยแนะนำว่าอาจจะไม่ต้องเยอะที่สุดสัก สอง องร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็พอ แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ หรือว่าใครที่มีงบเยอะเนี่ยก็ไป ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลย แต่ว่าใครที่กลัวจะไม่พอจริงๆ เอาก็แนะนำเป็นแบบ external หรือว่าเอาไปอัพบนคลาวด์ก็ได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้เขาให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี เลยนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากสำหรับคนที่จะเอาไว้ทำงานเอกสารเนี่ยไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลยค่ะสำหรับการ์ดจอถ้าเราไม่ได้เอามาใช้เล่นเกมใช้แค่ทำงานทั่วไปเนี่ยเป็นการ์ดจอรุ่นเริ่มต้นอย่าง NVIDIA เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่า เอ เอ็ม ดี Radeon ก็โอเคแล้วค่ะ อย่างรุ่นนี้เขาก็ให้มาเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ หรือว่าแม้แต่โน้ตบุ๊กที่ไม่มีการ์ดจอเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การ์ดจอ on board ก็ดีมากๆแล้วประสิทธิภาพใช้งานได้อยู่ค่ะส่วนเรื่องอื่นๆที่ต้องดูก็จะมีหน้าจอนะคะ จอกว้างขอบบาง แล้วก็แนะนำเป็นแบบ ไอ พี เอส นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Full เอช ดี ไอ พี เอส เลย เคยเป็นกันไหมคะ เวลาเรามองจอจากมุมข้างหรือว่าแหงนหน้าจอเนี่ยสีก็จะเพี้ยนไม่ชัดไม่ตรงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นจอแบบ ไอ พี เอส เนี่ยจะสีค่อนข้างตรงเลย ไม่ว่าเราจะหันมุมไหนสามารถเอียงได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลย ทีนี้เวลาเรานอนดูหรือว่าดูซีรีส์อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวสีเพี้ยนแล้วค่ะอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือซอฟต์แวร์ที่มากับตัวเครื่องค่ะ บางทีเราซื้อเครื่องมาเนี่ยก็ไม่อยากจะมานั่งลงโปรแกรมเองไม่อยากจะไปซื้อเพิ่มนะคะ อย่างเดี๋ยวนี้ซื้อ Windows เองของแท้ก็ไม่ต่ำกว่า สามพัน นะคะ ซื้อของปลอมก็อาจจะราคาถูกแต่ว่าไม่เสถียรมีบั๊กมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เขาก็จะแถมซอฟต์แวร์แถมโปรแกรมมาให้เลย อย่างที่ออยว่าจำเป็นเนี่ยก็จะเป็น Windows สิบ แล้วก็พวก Microsoft Office นะคะ อย่างตัวนี้เขาก็แถมมาให้ครบเลยค่ะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของราคานะคะ ถ้าคนที่ดูคลิปออยมาจนจบไล่สเปคตามที่ออยบอกแล้วเนี่ย range ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ออยว่าราคาเท่านี้กำลังดีแล้วสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เอามาแค่ทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเนี่ยเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ บางทีเราซื้อรุ่นแพงๆ สเปคแรงๆเผื่อไว้ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็เสียเปล่านะคะ ซื้อให้ตรงตามความต้องการของเราถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะ อย่าง ASUS Vivobook ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็พอดีพอดีเลย หรือว่าถ้าใครชอบรุ่นอื่นเนี่ยก็ไปลองเลือกดูได้ตามที่ออยบอกเลยค่ะ เอาไปเป็นหลักคิดเนาะก็ไล่ดูว่าชอบตัวไหนรุ่นไหนจะได้เลือกที่ถูกใจแล้วเราชอบที่สุดค่ะสำหรับวันนี้เอาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย